Your friend is a doctor นะครับ ด็อกเตอร์ V Channel นะครับ วันนี้เป็นเรื่องที่ ทุกคนสนใจนะ ความดันโลหิตสูงไหนใครเป็นบ้างยกมือขึ้นนะครับ โรคความดันโลหิตสูงเนี่ยนะครับนะเป็นโรคที่เราเจอกันเนี่ยจากสมมุติว่าเราเดินไปร้อยคน เจอคนร้อยคนเนี่ยนะครับ เราจะเจอคนที่เป็นโรคความดันนะ ยี่สิบเจ็ด คนนะครับ อันนี้จากการสำรวจในประเทศไทยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าถือว่าเยอะมากนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแชร์ก่อน อนุญาตแชร์ก่อน ใครที่เข้ามาดูแล้วฝากแชร์เลยนะครับ เพราะว่าผมว่าวันนี้เป็นเรื่องที่ ที่ทุกคนจะต้องฟังนะ เพราะว่า แน่นอนว่าทุกคนเนี่ยจะต้องมีคนไข้ จะต้องมีญาติ <coughs> ที่เป็นความดันโลหิตสูงแน่ ไม่ตัวเองเป็นก็คนอื่นเป็นนะ พ่อแม่เป็นปู่ย่าตายายเป็นใช่ไหมพี่ป้าน้าอาเป็น ต้องมีแน่ๆนะครับ พวกเราเนี่ยเจอโรคความดันโลหิตสูงกันเต็มที่เลยอยู่ในสังคม อย่างที่บอกไปร้อยคนเนี่ยเจอ ยี่สิบเจ็ด คนนะนี่จากการสำรวจล่าสุดในประเทศไทยนะครับ และส่วนใหญ่พวกเราเวลาเป็นความดันเราทำยังไงฮะ <coughs> เราก็จะ ไปหาคุณหมอ หลายคนไม่ไปหาหมอนะ แต่หลายคนไปหาหมอ พอไปหาหมอมีคนเป็นเต็มเลยนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ พอไปหาหมอแล้วหมอจะทำไงครับ หมอจะจ่ายยาให้เรา ถูกไหมหมอจะจ่ายยาให้เรานะ ซึ่งโอเคมันถูกต้องแหละ แต่ เหตุที่หมอจ่ายยาเลย เพราะอะไรฮะ เพราะโดยส่วนใหญ่เนี่ย เราไม่มีเวลาคุยกัน นะระหว่างหมอกับคนไข้เนี่ยไม่ไม่มีเวลาจะคุยกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ง่ายที่สุดที่จะลดความดันให้ท่านได้ทุกคนได้เนี่ยคือการเอายาไปกิน เพราะยากินเนี่ยมันลดความดันได้แน่ๆ ถูกไหมครับนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าหมอพอจะมีเวลาคุยกับท่านสักไม่เกินสิบนาที อย่างวันเนี้ยที่ผมจะคุยกับท่านไม่ให้เกินสิบนาทีเนี่ย นะครับหมอจะต้องบอกอะไรบ้างว่าท่านจะต้องไปปฏิบัติตัวอย่างไรนะเพื่อที่จะได้ไม่เป็นความดันโลหิตสูงโอเคไหมเพราะฉะนั้นวันนี้พวกเรามาเรียนรู้ร่วมกันนะว่าสมมุติว่าเรายังไม่เป็นก็ตามหรือวัดความดันแล้วเรากำลังจะเป็นก็ตามนะหรือเราเป็นไปแล้วก็ตามเราจะต้องทำตัวอย่างไรเพื่อรักษาความดันของเราไว้ไม่ให้สูงโอเคนะครับเอานิยามก่อน ความดันโลหิตสูงเอาจำง่ายๆอย่างนี้ ความดันปกติของคนน่ะหนึ่งร้อยยี่สิบ แปดสิบนะหนึ่งร้อยยี่สิบ แปดสิบนะครับ ถ้าเมื่อไหร่ที่เกินหนึ่งร้อยสี่สิบ เก้าสิบขึ้นไปหรือประมาณตัวเลขใหม่เดี๋ยวนี้เขาหนึ่งร้อยสามสิบ แปดสิบห้านะเราจำง่ายๆแล้วกันรับหนึ่งร้อยสี่สิบ เก้าสิบขึ้นไปแล้วกัน เป็นความดันเลยนะครับถ้าเกินจากหนึ่งร้อยยี่สิบ แปดสิบถือว่าเป็น pre hypertension โอเคนะหนึ่งร้อยสี่สิบ เก้าสิบคัดตรงนั้นเลยนะครับเป็นความดันโลหิตสูงทำอย่างไรเอาสรุปสั้นๆนะวันนี้ไม่ให้เกินสิบนาที ข้อที่หนึ่งครับ ท่านมีความจำเป็นที่จะต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะ <laughs> พฤติกรรมอะไรบ้างอ้าวเดี๋ยวปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอะไรบ้างนะครับ ข้อที่หนึ่งเลยก็คือน้ำหนักตัว น้ำหนักตัวเนี่ยถ้าใครน้ำหนักเกินนะจะต้องลดความดันลง ทุกๆความดันของคนที่น้ำหนักเกินที่ลดลงประมาณหนึ่งกิโลความดันโลหิตของท่านจะลดลงนะครับเพราะฉะนั้นในคนที่มีน้ำหนักเกิน วัด บี เอ็ม ไอ เอาง่ายๆแบบคนไทย บี เอ็ม ไอ คือน้ำหนักหารส่วนสูงที่เป็นเมตรสองครั้งนะจะต้องอยู่ในช่วงระหว่าง สิบแปดจุดห้า ถึง ยี่สิบสาม นะครับถ้าเกินไปกว่านี้คือเกิน ยี่สิบสาม ขึ้นไปท่านน้ำหนักเกินนะครับให้ลดน้ำหนักลงนะครับถ้าลดน้ำหนักลงเขาบอกว่าลดน้ำหนักได้ ห้าถึงสิบ กิโลกรัมเนี่ยในคนที่มีน้ำหนักเกินเนี่ยสามารถที่จะลดความดันลงได้เยอะมากเลยทีเดียวนะครับนะเอาอันที่หนึ่งนะลดน้ำหนักนะครับอันที่สองกินอาหารครับอาหารที่ใช้ลดความดันได้นี่เราเรียกว่า DASH diet นะอยู่ โอ พี ดี hypertension พอดีใช่ไหมโอเคอ่าหนึ่งคือน้ำหนักนะครับอันนี้คือเรื่องพฤติกรรมก่อนนะสองอาหารครับอาหารให้เรากิน DASH diet หลายคนถาม DASH diet คืออะไร D A S H DASH ย่อมาจากคำว่า Dietary Approach to Stop Hypertension ชื่อตรงตัวเลยอาหารเพื่อการลดความดันอาหารเพื่อการลดความดันคือผักผลไม้ธัญพืชไม่ขัดสีนะครับนี่คือลักษณะของ DASH Diet ข้อที่หนึ่ง สอง จำกัดไขมันอิ่มตัวไขมันอิ่มตัวคือไขมันที่ได้จากสัตว์ทั้งหลายและจำกัดไขมันทรานส์นะครับไขมันทรานส์ไม่ค่อยมีแล้วแต่เอาง่ายๆคือสมัยก่อนที่ทำเบเกอรี่กันนะส่วนใหญ่ใช้ไขมันทรานส์นะครับอันที่สามลดความเค็มลงลดเกลือลงนะครับอันที่สี่คือโปรตีนกินให้พอเพียงแต่ไม่ต้องสูงมากนะครับและก็ทานผลิตภัณฑ์พวก <coughs> ไขมันต่ำทั้งหลายนะนะครับอันนี้คือลักษณะของ DASH Diet เอาสรุป DASH Diet คือผักผลไม้ธัญพืชไม่ขัดสีจำกัดไขมันอิ่มตัวไขมันทรานส์นะครับกินไขมันกินไขมันไม่อิ่มตัวคือไขมันที่มาจากทางรำข้าวน้ำมันมะกอกอะไรอย่างนี้เป็นต้นอะโวคาโดอย่างนี้เป็นต้นลดเกลือลดความเค็มลงโปรตีนเพียงพอแต่แต่ไม่สูงมากและก็กินอะไรก็ตามที่เป็นไขมันต่ำโอเคนะครับนี่คือลักษณะของอาหารจำกัดอาหารแปรรูปอาหารหมักดองอาหารที่มีโซเดียมสูงด้วยนะครับนะแล้วทานโพแทสเซียมให้เพียงพอโพแทสเซียมให้เพียงพอคือส่วนใหญ่โพแทสเซียมจะอยู่ในพวกผักผักใบเขียวกล้วยอะไรอย่างนี้เป็นต้นถั่วต่างๆนะนะอันนี้ก็คือลักษณะของการปฏิบัติตัวต่อมาครับการปฏิบัติตัวคือออกกำลังกายเราควรจะออกกำลังกายนะแบบแอโรบิกแอโรบิกคือแบบใช้ออกซิเจนมาประมาณสักสามสิบนาทีต่อวันห้าวันต่อสัปดาห์โอเคไหมสามสิบนาทีต่อวันห้าวันต่อสัปดาห์นะครับสามารถจะลดความดันได้เดี๋ยวนี้มี resistance exercise นะเช่นท่า walk อ่าเขาเรียก wall sit นะครับเกร็งกล้ามเนื้อนะลองอันนี้ต้องเดี๋ยวจะมาพูดเฉพาะเจาะจงอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นเพราะว่าพูดทั้งหมดจะไม่ทันนะเอาสรุปเป็นว่า aerobic exercise สามสิบนาทีต่อวันห้าวันต่อสัปดาห์และมี resistance exercise ร่วมด้วยนะครับจะลดความดันโลหิตลงได้นะครับ aerobic ก็เช่นเดินเร็วก็ได้ว่ายน้ำปั่นจักรยานก็ได้นะครับนะ งดสูบบุหรี่ งดสูบบุหรี่ใครที่สูบบุหรี่อยู่งดสูบบุหรี่นะครับนะแอลกอฮอล์นะตัดได้ตัดเลยตัดได้ตัดเลยนะครับแต่ผู้ชายเนี่ยตามโปรโตคอลเขายังให้กินสอง drink ต่อวันนะครับได้นะไม่เกินผู้หญิงได้หนึ่ง drink ต่อวันหนึ่ง drink คือหนึ่งแก้วไวน์เบียร์ก็หนึ่งขวดประมาณอย่างนั้นนะครับ จำกัดความเครียดลงนะใครที่มีความเครียดต้องมีการฝึกนะอย่างเช่นคลิปเมื่อวานที่ออกไปนะให้สูดลมหายใจลึกๆนะเข้าออกเข้าออกไปเรื่อยๆนะครับทำเนี่ยประมาณสักห้าทีแล้วก็สูดลมหายใจตามปกติครบสิบห้านาทีความดันตัวบนลดลงเลยนะลดลงเลยทันทีนะครับสิบมิลลิเมตรประหลอดนะใครดู paper เมื่อวาน สูดลมหายใจตามลมหายใจ สิบห้านาทีนะครับ ความดันก่อนวัดกับความดันหลังวัดลดลงทันทีสิบมิลลิเมตรประหลอดนะตัวบนนะสุดยอดไหมเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือวิธีการผ่อนคลายความเครียดอาจจะนั่งสมาธิฝึกโยคะฝึกหายใจเข้าออกลึกๆก็ได้นะครับ ต่อมาคือนอนให้เพียงพอครับ ใครที่นอนไม่หลับพบว่ามีโอกาสที่จะเป็นความดันโลหิตสูงเยอะมากนะครับนะเพราะฉะนั้นนอนให้เพียงพอนะครับ ลดการดื่มพวกไอ้พวกที่มันเค็มๆทั้งหลายนะที่มันมีน้ำเกลือต่างๆนะ ยาบางชนิดนะเช่นยาพวกยาแก้ปวดต่างๆทำให้ ความดันขึ้นนะครับบางคนเนี่ยไม่มีความดันเลยแต่ปวดแล้วไปกินยาแก้ปวดเจอเลยนะครับความดันโลหิตสูงนะเพราะฉะนั้นยาแก้ปวดยาคุมกำเนิดยาสเตียรอยด์ทำให้ความดันโลหิตสูงขึ้นได้นะครับนะสมุนไพรบางอย่างนะมีความดันขึ้นได้นะคอยระวังนิดนึงในคนที่เป็นความดันโลหิตสูงนะครับบางอย่างนะนะ มาครับคนที่มีโรคประจำตัว คุมโรคประจำตัวให้ดีเช่นโรคเบาหวานเนี่ยนะอันนี้มัน relate กันเกี่ยวข้องกันบางคนเป็นโรคไตโรคไตนี่ความดันสูงนะโรคเบาหวานโรคไตและเลือดไขมันนี่มันเป็นพวกสหายกันมันมากันเป็นพรรคพวกเพราะฉะนั้นนะใครที่มีโรคพวกนี้ต้องคุมให้ดีนะครับและถ้าทำตามนี้แล้วยังควบคุมไม่ได้ ปรึกษาคุณหมอครับจำเป็นที่ต้องคุยกับคุณหมอเพราะว่าหมอเนี่ยจะอาจจะจำเป็นต้องให้ intervention ด้วยยาบางอย่างนะครับ ไอชูบอกทุเรียนใช่ช่วงนี้ทุเรียนออกระวังนิดนึงทุเรียนเป็น เป็นผลไม้ที่ดีมีกากใยมีพรีไบโอติกส์นะต้องบอกงี้นะแต่แคลอรี่มันสูงน้ำตาลมันสูงเพราะฉะนั้นใครจะกินทุเรียนช่วงนี้จำกัดกินนิดนึงกินเม็ดนึงครึ่งเม็ดพอนะพอหายอยากนะเอาประมาณนี้นะเอาสรุปนะครับแนวทางการรักษาความดันโลหิตแบบไม่ใช้ยาใครฟังแล้วฝากแชร์ด้วยฝากแชร์ด้วยนะทุกช่องทางคนไทยเป็นความดันโลหิตสูงถึง ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เดินไปร้อยคนเจอหนึ่งเจอยี่สิบเจ็ดคนนะสี่คนเจอคนอ่ะนะเยอะมากขนาดนี้นะครับเพราะฉะนั้นพวกเราช่วยกันช่วยกันนะครับ สรุปนะครับพูดเร็วๆเมื่อกี้พูดรายละเอียดแล้วสรุปเร็วๆหนึ่งท่านต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมโดยการควบคุมน้ำหนักกินอาหารที่ดีโดยเฉพาะ DASH Diet ลักษณะของ DASH Diet เป็นอย่างไรพูดไปแล้ว ออกกำลังกายนะครับงดสูบบุหรี่ไม่ดื่มแอลกอฮอล์จัดการความเครียดนอนให้เพียงพอ นี่คือหลักการของการลดความดันนะ นะครับตัวอื่นๆก็อาจจะลดพวกน้ำเกลือน้ำเค็มต่างๆ ยาบางชนิดสมุนไพรบางชนิดนะครับ แล้วก็โรคประจำตัวควบคุมให้ดี ทำได้อย่างนี้ความดันโลหิตลดลงแน่นอนนะครับ ก็วันนี้ สิบ นาทีครบแล้ว <laughs> นะ จะฝากไว้เท่านี้ใครดูแล้วชอบใจ มีญาติผู้ป่วยที่ไหนก็ฝากแชร์กันต่อๆไปด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านแข็งแรงมีความสุข ทุกท่านอย่าลืมนะครับ ผมเป็นเพื่อนของท่านคนหนึ่ง ท่านมีเพื่อนที่เป็นหมอ Your friend is a doctor ขอให้ทุกท่านแข็งแรงและมีความสุขนะครับ